ปอนทำอะไรอ่ะ หืมต้นไม้จะล้มทับมึงแล้วนั่น น้ำท่วมเต็มเลยยังลุยน้ำมาเลยเมื่อเช้า มาบอกปอน ลุยน้ำมาดูเจ้าของดูต้นสะเดาเรา ล้มไปเลยน้ำขังจนเอ็นไปเลย น้ำข้างสวนเนี่ยเป็นน้ำ มีกบมีปลาด้วย เต็มเลย นั่น ตายละ น้ำเยอะ ปลูกมันไม่ได้เลยครับปีนี้ น้ำท่วม ของเราก็จะรอดไหมน้ำเริ่มไหลเข้ามาแล้วเนี่ยโอ้ยจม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 ขาขาจม ปอน มาทำอะไรนี่ โอ้ หน่อมงหน่อไม้หมดแล้ว จะใส่ปุ๋ยก็จะใส่ยังไงน้ำขี้ตมเต็มเลย จะใส่ปุ๋ยยังไง จะรอดไหมนี่ ปุ๋ยก็จะใส่ยังไงล่ะปุ๋ยน้ำขังอย่างนี้ โกโก้เราสิบเอ็ดเดือนสาวน้อย ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่เลยเอาปุ๋ยมา นี่ก็กาแฟ สับปะรด อินทผลัมนู่นดิบดี จะรอดไหมเนี่ย น้ำขังขนาดนี้ โอ้ยนี่ก็ทุเรียนเหมือนกันนะนี่ แต่ก็ออกใบอยู่นะ ตายก็ช่วยไม่ได้หรอวะเนาะ ทดลองดู เพราะว่าทุเรียนมันเลี้ยงยากโตยาก ก็เริ่มออกใบอ่อนอยู่นะ ขอให้รอดอ่ะเนาะ งามอยู่นะ ดู โรบัสต้าของเรา สิบเอ็ดเดือนเหมือนกัน เขาว่ามันจะออกออกลูกประมาณปีหนึ่งนะ กาแฟนี่ จะเรียกทำไมมึงมาแล้วมึงก็ต้องรอ เออ ใบก็มีอะไรกินบ้างแต่ไม่ตาย กาแฟของเราจะเป็นทางเลือกอีกไหมนี่ ปลูกอะไรก็ไม่ได้น้ำขังสวนเน่า นี่ก็เป็นส้มโอเวียดนาม ยังไม่แตกยอดเลย เหมือนจะแตกอยู่เหมือนกัน ฝนตกหนักบ่อยไปมันจะรอดหรือเปล่า ทุเรียน นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ส้มโอเวียดนาม แตกยอดอ่อน ไม่ต่อต่อยอดเนาะเสียบยอด ก็ไม่รู้เขาเอามายังไง เดี๋ยวก็รู้ ว่าจะตายยากในส้มโอ กาแฟ กาแฟโรบัสต้า อืมอายุเท่ากันแหละสิบเอ็ดเดือน เดี๋ยวก็รู้ หมูหรือจ่า สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเดือน นี่ก็โกโก้ว่าจะมาใส่ปุ๋ย เป็นปุ๋ย อินทรีย์ ปุ๋ยคอกไม่มีใส่ปุ๋ยอินทรีย์แต่ยังไม่ได้ใส่เห็นน้ำเยอะ ทำยังไงดี ก็พอได้อยู่เนาะ ก็ไม่สวยเท่าไหร่ก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ ก็แตกยอดอ่อนอยู่ น้ำขังไงที่จะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้นี่ น้ำขังน้ำขัง แต่ก็ไม่ตายนะไม่เหี่ยวไม่อะไร แต่มันได้พืชมาจากภาคใต้นะจาก จากอะไรนะชุมพร เป็นพืชป่าพืชน้ำน่าจะไม่ตายนะ ทนแล้งทนร้อนทนแล้งทนฝน นั่นนะ ขัง โอ้ยมัน มันสำปะหลัง ไปดู มันโตแล้ว ปอน อ่ะโอ้ยขาจมขาจมกันนี่โอ้ย อืม เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ ใส่ปุ๋ยยังไง งามเนี่ยนะสุด สิบเอ็ดเดือนก็เท่านี้แล้วเนาะ จะรอดก็ไม่เป็นไรละ ติดตามเรื่อยๆ